อือหือบนบน โดนครับผมโดนแล้ว
มาครับผมต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นงานสะพานนะครับผมชัก เจ็ดสิบห้า ทิ้งปลาย สี่สิบห้า ปีก ห้าสิบห้า กำคอล่องนิ้วนะครับผม ใครสนใจก็ทักแชทแอดไลน์ผมมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรีวิวเฉยๆนะครับผม ถ้าตัวจริงที่จะส่งให้คือสวยกว่านี้นะครับผม มากับราคาแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ผมจัดส่งฟรีให้เคลมให้ฟรีเลยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิป
ผม
ผมก็ฝากกดใจกดติดตามกด repost ให้หน่อยนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกัน
มาอีกรอบครับผมโอ้โหเมื่อกี้เสียดายจัดเลยอะ มันตัวใหญ่แล้วเมื่อกี้มันโดนหางมันนะครับผมมันก็เลยขึ้นไม่ได้นะเมื่อกี้นะ ถ้ามีอีกกระบอกจะซ้ำแน่ครับผมมา โอ้นู่นนี่ขึ้นนู่นนะ ขึ้นอย่างไกลเนี่ย เดี๋ยวเราปูนี่เฮ้ยมันขึ้นตรงใต้สะพานนะครับนะนะ อืม อืม ไม่โดนว่ะ ที่เหมือนจะโดนบน โดนครับผมโดนแล้วครับผม โดนครับผม เนี่ยใส่พี่หน่อย เดี๋ยวแฟนนะ นี่นี่ตัวเลขวิ่งอยู่ โดนแล้วครับผมเฮ้ยนี่เข้าป่าว่ะ โอ้โหเข้านู่นเลยอ่ะ นะ เดี๋ยวถือถือพี่เดี๋ยวเอาถือม้วนไว้เออถือไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยเข้านู่นน่ะ โอ้ผมจะออกไงครับเนี่ยนั่นนะ เข้าพุ่มอ่ะ จะออกไงครับเนี่ย โอ้โหบันเทิงแล้ว สงสัยจะหลุดอีกแล้วมั้งครับผมดูทรงแล้วเนี่ยเอาขึ้นไม่ได้ครับผม โอเคครับผมนะเนี่ยผมเข้าผมยิงโดนนะครับผมปลากายนะตัวเบลอนะน่าจะประมาณสามสี่โลได้นะ แล้วมันวิ่งเข้าพุ่มนะผมเนี่ยผมจะเข้ายังไงยังไม่รู้เลยเนี่ยผมจะขึ้นยังไงมีใครมีเทคนิคดีๆแนะนำผมหน่อยนะครับผมนะนะ คือมันเข้าพุ่มหญ้านี้นะเห็นไหมสายผมอะ โอ้โหนะนะต้องลงแล้ววะ โอ้โหโอ้ย น้ำลึกปะวะโอ้โหน้ำอย่างเยอะ ฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าน้ำลึกปะเนี่ย โอ้โหงามไส้แล้วลึกเลยเหรอ โอ้โหเนี่ยบอกไม่ลึกวะ โอ้โหน้ำลึกว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ลงไม่ได้ครับผมนะนะ ผมก็ไม่กล้าลงต่อครับผมน้ำลึกจัดอะ น่าจะมีท่วมหัวผมอะ โอ้ยขึ้นอย่างใหญ่นะนะดูดิ มันเข้านู่นอะ สงสัยต้องดึงหลุดแล้วล่ะป่ะผมเอาผมก็ไม่มีปัญญาจะเอาแล้วแหละ เอามันไม่ได้อะเข้าพุ่มอะ สุดยัง หลุดก็หลุดนะครับผม น่าจะไม่ได้ครับผมตัวนี้น่าจะหลุด อุ้ย ขาดนะครับผม เก็บเลยตะวัน เรียบร้อยครับผมสองตัวไม่ได้นะ